มาดูกันนะว่าวันนี้นะครับมีอะไรที่ส่งเข้ามาขายผมบ้างครับวันนี้มีของเข้ามาเยอะเลยนะเป็นธรรมดาครับวันจันทร์จะมีของเข้ามาเยอะเพราะว่าช่วงนะวันเสาร์เนี่ยนะ FC ของร้านปาหนันก็คงจะส่งของมาในช่วงวันเสาร์แล้วก็ติดวันอาทิตย์แล้วก็มาผูกวันจันทร์นี้แหละนะมาดูกันเลยนะเริ่มจากชิ้นแรก
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
ชิ้นแรกวันนี้นะครับส่งมาจากคุณเอนะคุณเอนะส่งของมาจากนครปฐมนะครับนะของดีจากคุณเอมีอะไรส่งเข้ามาครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกโอ้มีเหรียญกาญจนาภิเษกมาแล้วนะ2 บาทกาญจนาภิเษกครับแอดมินนะฮะแอดมินนะแอดมิน005ดูแลแค่นี้แล้วเหรียญที่มาเป็นอะไรรู้ไหม คุณรู้ไหมว่าเหรียญกาญจนาภิเษกธรรมดาเนี่ยราคาเล่นกันไม่แพงหรอกนะแต่ถ้ากาญจนาภิเษกที่ไม่มีอุ กาญจนาภิเษกไม่มีอุมาแล้วนะจ๊ะกาญจนาภิเษกไม่มีอุมีการเจอแล้ว โอ้ ใครได้นะแบบไม่มีอุมานะสันนิษฐานว่าจะเป็นบล็อกต่างประเทศหรอเนี่ยกาญจนาภิเษกไม่มีอุแบบนี้นะฮะผมซื้อมานะครับโอ้แพงนะบอกก่อนนะ ใครสนใจเหรียญนี้บอกเลยนะราคาเล่นกันเป็นร้อยนะฮะ กาญจนาภิเษก20กาญจนาภิเษกนะครับอ๋อโอเคนะเดี๋ยวนะทีมงานนะเรานะครับนะแอดมิน005แอดมินแมปดูแลแค่นี้เดี๋ยวเขาจัดการให้นะครับผม มาดูชิ้นต่อมา สำหรับชิ้นต่อมานั้นนะครับนะมาจากคุณทะเดช คุณทะเดชจังหวัดนนทบุรีนะครับมาดูนะคุณทะเดชส่งอะไรมาขายคุณทะเดชส่งพดด้วงมา1 เม็ด ตกลงกับใครก็ไม่รู้แต่มีราคาตีไว้นะแต่ไม่ได้ตกลงราคาใครไว้นะ แต่มีราคาตีไว้ ช่วงนี้ราคาพดด้วงเป็นช่วงเวลาที่พดด้วงน่ารักมากราคาถูกน่าเก็บนะใครเก็บช่วงนี้ผมแนะนำนะเก็บเงินตาโบราณนะเก็บเงินตาโบราณนะครับนะ นะมาดูชิ้นต่อมา ชิ้นนี้นะครับมาจากคุณออสนะคุณออสที่ไหนไม่รู้นะจังหวัดอะไรเนี่ยนะ จังหวัด101 101สินะโอ้โหมีเล่นมุกด้วยนะ มาดูนะว่าคุณออสส่งอะไรมาขายนะคุณออส ติดต่อทาง Facebook เขาบอกว่ามี น่าจะมีแอดมินเนาะติดต่อทาง Facebook เนาะ นะโอ้โหไม่ใส่เลขบัญชีมาครบแล้วนะมาดูว่าเป็นอะไรส่งมาขายกับผมนะฮะ ร้านปาหนันจิวเวลรี่มาละสวัสดีครับทางร้านปาหนัน ผมได้ชมทางช่อง YouTube เอาละเว้ยทางร้านมานานแล้วครับแล้วก็มีเหรียญกว่า50 สตางค์2553ของดูนะเหม มาศึกษามาดูแล้วว่าปีนี้มีราคา ตอนไหนวะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอเค50สตางค์ปี34นะผมเข้าใจนะแต่53นี่อะไรเหรอ เรามีอะไรเหรอ เรามี32ด้วย นี่คุณได้ดูจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ คุณได้ดูหรือเปล่า มี50สตางค์ปี32ด้วยเว้ยเอาละนะแล้วก็50สตางค์ปี53 43มีอะไรพิเศษ <laughs> ไปเลี่ยม ไปแล้วเลี่ยมไปแล้วด้วย อะไรอ่ะ โอเคนะอันนี้ไม่ได้ตกลงราคานะไม่ได้ตกลงราคาอะไรกัน นะก็ธรรมดาครับผมก็เจออะไรมาเยอะนะก็เป็นธรรมดานะ ชินละนะมาดูของคุณมาลุ้นของคุณเอกชัยจังหวัดเชียงใหม่ดีกว่านะเพื่อจะมีอะไรแบบว่าให้ผมได้ลุ้นนะให้พอได้เอามาขายนะเป็น ค่าข้าวค่ากาแฟโอ้ เฮ้ยอันนี้ผมถือว่าโอเคนะถ้าเกิดนะรายการเอาแอดมิน015ดูแลเคสนี้แอดมิน015แอดมิน บีเปล่าแอดมินบีดูแลเคสนี้นะครับมีอะไรส่งมานะครับแอดมิน015บอกว่ามีอุ้ยมีชิ้นนี้ประเมินแพงมาก ชิ้นไหนเหรอ ประเมินไว้ 24,000 ลุ้นแล้วนะ 24,000 เหลือ 4,000 บาทเอาให้ชัวร์นะ ฮึบ โอ้ กาญจนาภิเษก มีบวกค่าอะไรเข้าไปอีกเนี่ย เฮ้ยมีอันนี้นะเดี๋ยวต้องไปเช็คนะ มาละกาญจนาภิเษกแบบนี้ นะฮะ นี่นะครับ กาญจนาภิเษก เป็นทองไม่เต็มร้อยนะต้องบอกก่อนว่าเป็นทองไม่เต็มร้อยนะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญ600มีเหรียญ600มามีเหรียญ600นะ มีเหรียญ นะรัชกาลเหรียญรัชกาลที่5ตราแผ่นดิน หน้านี้น่าจะ ใส่กรอบมาแล้วก็มีเหรียญเงิน มีเหรียญเงินรุ่นนี้ด้วย เหรียญเงินรัชกาลที่5เหรียญเงินรัชกาลที่5นี่นะฮะ แล้วก็มี โอ้วันนี้ของแพง มีเหรียญมีเหรียญ เนี่ยครับมีเหรียญ600นะมีเหรียญขัดเงานะครับมีเหรียญ20ขัดเงาโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับผมเดี๋ยวทีมงานนะเช็คก่อนนะจ๊ะมาดูชิ้นต่อมาจ้ะ ชิ้นออกมา ส่งมาจาก ใครไม่รู้ เขาไม่ค่อยบอกผู้ส่งนะเครือข่ายเนี่ยนะเครือข่ายตอนนี้นะผมต้องบอกว่าถ้าสามารถส่งไปรษณีย์ได้ส่งไปเลยนะส่งมาละนะอ๋อชิ้นนี้แอดมิน015นี่ไปก่อนลืมชิ้นนี้นะดูแล้วก็เป็นของที่เรารับซื้อนั่นแหละนะครับก็มีแอดมิน004แอดมินน็อตดูแลเคสนี้จากทางไลน์บอกว่ามีเหรียญรัชกาลที่5นะจำนวน3เหรียญ รัชกาลที่5ตราแผ่นดิน3เหรียญประเมินราคาไว้ มีรอสอ125 125นะ มี125มีไม่มีรอสอ แล้วก็มีนะดำดำดำดีนะนี่เหรียญนี้นะเหมาะที่จะเก็บไว้นะครับนี่นะเหมาะที่จะเก็บไว้เป็นเหรียญขวัญถุง นะ150กาญจนาภิเษกขัดเงา แล้วมีช้าง2457 5 7 7 7 7 7มา1เหรียญนะแล้วก็มี59สวยๆ1เหรียญแล้วก็มี สลึง2เหรียญ โอเคครับมี80พรรษา20 80พรรษาขัดเงานะ โอเคครับก็แอดมิน04แอดมินน็อตดูแลเคสนี้ครับผมเดี๋ยวแอดมินน็อตจัดการเคลียร์นะครับมาดูชิ้นต่อมาครับเหมือนเป็นเหรียญค่อนข้างหนักเหมือนกันส่งมาจากคุณนฤเชษฐ์ จังหวัดศรีสะเกษ ของดีเมืองศรีสะเกษมีแอดมินน็อตตกลงราคาไว้นะฮะผมดีใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าโอ้โหมาส่งมา เยอะเลยครับวันก่อนเหรียญช้างสามเศียรมาหน้าร้านปาหนันนี่คือมาก็แบบนะเป็นเกือบ100เหรียญนะวันนี้ก็มีเหรียญรัชกาลที่5ตราแผ่นดินเข้ามา มีรัชกาลที่5ตราแผ่นดินเข้ามาอีก25เหรียญ ว้าวนะครับ วันนี้เหมือนมีเหรียญ นี่ครับนะแล้วก็วันนี้นะครับวันนี้นะมีเหรียญครุฑเข้ามาอีกเป็น กี่ร้อยเหรียญไม่รู้จะไม่ได้ 400-500 เหรียญก็มีนะเหรียญครุฑนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็จองเข้ามาได้แล้วกันเดี๋ยวคืนนี้จะมีไลฟ์เทขายของด้วยนะครับอันชิ้นนี้มาจากคุณพรทิพย์ FC กรุงเทพครับมาดูว่าคุณพรทิพย์นะครับ FC จากกรุงเทพนั้นมีอะไรส่งมาขายนะฮะเอา มาดูชิ้นนี้นะฮึบ มีเหรียญ5บาทปี46เข้ามา1เหรียญครับผม น่าจะเป็นเหรียญแรกของเดือนหรือเปล่าเนี่ย5บาทปี46แอดมิน009แอดมิน009แอดมินน้ำดูแลเคสใคร ไม่ได้ไง ไม่ไปคลอดลูก โอเค เพิ่งส่งสินะโอเคครับ นะจัดไปนะฮะ มาดูชิ้นต่อมาชิ้นนี้มาจากคุณวีระวงศ์จังหวัดกรุงเทพนะครับมาดูกันว่าเป็นอะไรส่งมานะ มาดูกันนะ ปุ๊บแน่แบงค์ร้อยมาด้วยนะครับคุณวีระวงศ์นะเรียนคุณหนุ่มนะครับรบกวนขอราคาสูงๆถึงกับไอเลยเหรอสำลักเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เรียงจำนวน5ชุดมีอะไรครับ โอ้โห คุณวีระวงศ์ครับ นะ ส่งมานะรุ่นสุดท้ายในรัชกาลที่9ผมต้องบอกเลยว่ารุ่นสุดท้ายในรัชกาลที่9นั้นนะครับเนี่ยรุ่นสุดท้ายในรัชกาลที่9นั้นนะฮะ ราคาเนี่ยนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยถามว่าคนในวงการเขาเล่นเขาเก็บกันไหมเก็บแต่ว่าถูกมากนะยังถูกมากผมเห็นเล่นกันอยู่หน้าเหรียญนี่คือหน้าแบงค์คือ 1,650 ใช่ไหมเล่นกันอยู่ประมาณ พันนะ1,650 บวก 1,700 1,800 อ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะให้ราคายังไงล่ะเนี่ย นะผมไม่รู้จะให้ราคายังไงเหมือนกันนะถ้าอย่างนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมค่อยๆดูไปแล้วกันนะมันบวกได้น้อยมากนะบวกได้น้อยมากนะโอเคครับ มาดูชุดต่อมา ชุดนี้นะครับมาจากคุณกฤษดาจังหวัดสุราษฎร์นะครับ FC เมืองสุราษฎร์มาดูนะครับ FC จากเมืองสุราษฎร์ส่งอะไรมาขายนะฮะของดีทางภาคใต้ก็เยอะนะรหัสแอดมิน005ดีใจที่มีรหัสแอดมินติดมานะฮะ เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญรัชกาลที่5ตราแผ่นดินเนาะดูแล้วนะดูราคาตกลงกันก่อนขายเหรียญขอราคาเราขอราคาบ้าบออะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยถ้าแอดมิน005ก็ต้องตกลงราคาไปแล้วดิ ต้องตกลงราคาไปแล้วนี่จะมาขอราคาได้ไงนะฮะ โอเคอันนี้ เดี๋ยวปัดตกไปก่อนไปเคลียร์ก่อนมั่วนี่มั่ว อย่ามั่วมาครับตกลงราคากับ FC เราให้เรียบร้อยก่อน FC ในแอดมินเราก่อนนะ อันนี้มาจากคุณเกียรติศักดิ์นะเกียรติศักดิ์นะจังหวัดไหนไม่รู้นะครับนะส่งเหรียญมาหนักๆเหมือนกันนะอยากรู้ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับมาลุ้นกัน หวังว่าขอเป็นเหรียญเงินหายากเหรียญโบราณโอ้มาเป็นเหรียญครุฑก็เอา ได้เหรียญครุฑก็พอได้นะพอผมนี่ได้กำไร5 บาทผมก็เอาหมดแหละตอนนี้นะ หนักๆอย่างนี้ โอ้เหรียญย่อยๆ เหรียญ5 บาท ตาแผ่นดิน ไม่ต้องส่งคืนเหรียญแปลกๆอะไรกันส่งมาไม่ตกลงราคาไม่ตกลงราคา ก็เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะก็ถามว่าพอช่วยได้ไหมช่วยได้แต่บางทีฮะมันคุ้มไหมฮะบางทีถ้าเกิดคุณคิดว่าคุ้มก็โอเคครับนะช่วยๆกันไปเศรษฐกิจอย่างนี้นะใครที่แบบว่าต้องการใช้เงินหรืออะไรบางทีเขาก็มีของมีอะไรหลายอย่างเยอะรวมกันมันก็เป็นเงินได้แต่ถ้าคุณมี 2-3 เหรียญหรืออะไรมันอาจจะไม่คุ้มไงเขาบอกว่าเหรียญ1.05 บาทตอนนี้ราคาเท่าไหร่1.05 บาทปกติผมขายอยู่ตอนนี้อยู่ราวๆประมาณ5 บาทครับขายส่งแต่ในวงการเขาเล่นกันประมาณ7 บาทถึง8 บาทแต่ผมส่ง5 บาทนะ เอามาดูชิ้นนี้ต่อมาจากนะคุณบุญชนะนะคุณบุญชนะส่งมานะครับมาดูว่าเป็นอะไรนะคุณบุญชนะส่งมาโอ้ยนะ ทำไมปล่อยให้งออย่างเงี้ยฮะ คุณบุญชนะนะคุณบุญชนะก็ ส่งเหรียญมาเมื่อราคานะเหรียญย่อยๆนะประมาณนี้นะครับเหรียญ50ย่อยๆย่อยๆนะโอเคครับผมนะของซื้อจากเรานั่นแหละนะมาดูชิ้นออกมา ชิ้นนี้ส่งมาจาก เคมาละนะร้านปาหนัน 44/1 ถูกต้องไหมเนี่ย โอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่า อยู่ตรงข้ามสรรพากรโอเคนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ฮึบมาเพียบเลยหนักมากพดด้วงหรือเปล่าพดด้วงวิ จริงดิ ใครดูแลเคสนี้ ใครดูแลเคสนี้ ไม่ตกลงราคาใช่ไหม ไม่มีไม่ตกลงราคาหรือเปล่า ผู้ส่ง นะมาเป็นบริษัทเลยครับ มีบริษัทไหนโอ้มี พดด้วง มีพดด้วง มาเยอะแยะเลยครับอุ้ยวันนี้เราเจอขุมทรัพย์ เราเจอขุมทรัพย์ เราเจอขุมทรัพย์มาโอ้โห โอ้โห มาทั้งกูเลยขุดเจอหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โหมหาศาล พดด้วงสุโขทัยก็มี สุโขทัยก็มี สุโขทัยเงินคุบเงินคุบมีอันนี้เขาไม่ค่อยเล่นกันมีพดด้วงสุโขทัยพดด้วงสุโขทัย ช้างการ์ตูน มี พดด้วงสมาธิขุดเจอ คือแล้วก็มี ช้างการ์ตูนก็มี แล้วก็ นะช้างการ์ตูนแล้วก็มี ช้างการ์ตูน2 สลึง นะมีเงินเจียงน้อยด้วยเงินเจียงน้อยเงินเจียงน้อย มีเงินเจียงน้อยเนี่ยเงินเจียงน้อยนี่นะครับแล้วก็มีนะโอ้โหนะ ก็เขามีเบอร์โทรไหมเนี่ย อุแตกนะจ๊ะ โอ้โหมาแบบว่าเดี๋ยวต้องมาเช็คกันแบบ ฮะคุณเอางี้เลยเหรอคุณไม่ตกลงราคากับเรานะ โอ้ดูสิ โอ้ก้านบัวใหญ่ก้านบัวเล็ก ผมขอยืนยันเลยว่าคนที่ส่งมาขายผมนะ คุณไม่ธรรมดาครับ เพราะอะไรเพราะคุณสามารถ แยกออกว่าอันไหนเป็นอยุธยา นะอันไหนเป็น สุโขทัย ขออนุญาตเช็คนะครับผมนะ ไม่มี2 บาทเดี๋ยวมี2 บาทเหรอ อ๋อ <laughs> ตัว2 บาทมีตัว2 บาทด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมไป เช็คทีหนึ่งนะครับ โอเคนะ โอเคนะตอนนี้ผมยังไม่เจอตัว2 บาทนะ โอเคครับ ฮะ อ๋อโอเคแล้วก็นอกนั้นเดี๋ยว เราประเมินเดี๋ยวประเมินเดี๋ยวเราเช็คประเมินให้ทีหนึ่งนะ โอเคครับผมนะ ทีมงานนะครับ เก็บเข้ากล่องนะ เก็บเข้ากล่องเก็บอะไรดีๆนะโอ้ ฮะ ดูท่านะจะเสียตังค์เยอะ <laughs> มาโอเคมาดูชิ้นต่อมานะฮะ ตอนแรกอ่ะผมกำลังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยเป็นร้านที่แบบว่าเขารับซื้อส่งผมหรือเปล่าหรืออะไรมีใครเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนื่องจากว่าอะไรเพราะว่าอย่างปกตินะก็จะมีร้านที่เขารับซื้อแล้วก็เขาก็ส่งผมนะเพื่อที่จะกินหัวคิวคือเยอะมากครับนะคุณรู้ไหมว่าพุดด้วงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเก็บอยู่ตอนนี้นะมันเป็นพันเม็ดอ่ะนะผมแค่ไม่เอามาโชว์แค่นั้นเองครับจะมีคนส่งมานะแต่ถ้าเกิดคุณส่งผมขายผมหรืออะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณได้ราคาเต็มๆครับไม่ต้องโดนกินหัวคิวแค่นั้นเองฮะ ปาหนันนี่มาตรฐานสุดแล้วนะเรามีระบบอะไรของเรานะฮะ ล่าสุดอย่างพวกอะไรที่2 สีอ่ะ12 สีครบ6 สีแบบยกถุงอ่ะ ที่ฮือฮากัน ในโซเชียลในกลุ่มอะไรต่างๆว่าโอ้โหมีแบบมีคนแบบโอ้โหมีเก็บขนาดนี้หรืออะไรนะเสร็จผมเรียบร้อยแล้วผมแค่ไม่โชว์เฉยๆบอกแค่นั้นแหละนะ นะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ บอกแล้วนะผมว่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศอยู่แล้วครับแค่ผม ไม่อยากพูดมากครับนะปล่อยให้คนอื่นเขาเล่นกัน <laughs> อันนี้มาจากคุณนะสวรักษ์นะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับของจากอุบลราชธานีนี่ก็จะมีส่งมานะฮะ มีนะตกลงไว้กับใคร <laughs> ไม่มีบอกนะมีแต่เลขบัญชีมานะอ่ะเดี๋ยวผมเราประเมินราคากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ นะฮะล่าสุดเพื่อนในวงการผมเนี่ยได้แบงค์10อย่างเงี้ยมา 6,000 ใบน้ำตาจะไหล <laughs> ผมซื้อถ้าผมซื้อมานี่นะถ้าเขาส่งผมมานี่ผมยังคิดอยู่ในใจเลยว่าซื้อ10แบงค์10 บาท 6,000 ใบนี่จะมาขายยังไงเนาะ <laughs> นะตอนนี้เราก็กำลังทำระบบด้วยนะโอ้โหนะช่วงนี้ก็ผมบอกเลยว่านะก็ตอนนี้ระบบอะไรของเราอาจจะฝืดนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบว่านะเปลี่ยนผ่านจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอาจจะช้าหน่อยแต่วันหน้าพวกคุณจะสั่งของจากผมจะง่ายขึ้นครับผมเกริ่นไว้เลยครับนะเราต้องการเป็น นะเป็นเรียกว่าแบบให้มันสู่ระบบสากลที่สุดนั่นแหละนะ อันนี้มาจากคุณอภิชานะครับคุณอภิชา เชิงเซาครับมาดูกันนะว่าของจากคุณอภิชานะฮะ เป็นอะไรนะฮะ โอ้ ผมจำได้ว่ามีเหมือนเคยมีคนสั่งของไว้แต่ว่าไม่ได้ทักไปนะแอดมิน015นะแอดมินบีดูแลเคสนี้นะครับก็จะมีนี่มีเหรียญมาเป็นกล่องมีเหรียญเป็นกล่องมานี่นะอยู่ในกล่องขาวเปิดออกมาเป็น พึ่ม เหรียญ600ฮาโรแกรม นะครับมีเข้ามา1ชิ้น อุ้ยมันทำมีของแพงเยอะเนี่ย แล้วก็มีเหรียญถ้วยมา3ชิ้นครับ เหรียญถ้วยมา3ชิ้นแต่ก่อนเล่นกันชิ้นหนึ่งอยู่ประมาณ 3,000 3,500 เนี่ยตอนนี้นะครับนะตอนนี้นะผมก็ไล่เก็บไล่ช้อนแล้วก็แบ่งให้กับลูกค้าร้านปาหนันครับผมเชื่อว่ารุ่นนี้วันหน้าราคาพุ่งกลับมาแน่นอนนะแต่ก่อน 3,500 ไม่ปัจจุบันนะอยู่ที่ประมาณ 1,800 อ่ะนะประมาณ 1,800 ไม่เกิน 1,800 นะแล้วผมเชื่อว่าพุ่งกลับมาแน่นอนแต่ว่าวันนี้นะผมเอามาขายนี่คือผมฝากไว้กับนะลูกค้าร้านปาหนันก็คือเหมือนใครซื้อเราไปเหมือนร่วมลงทุนเก็บไว้อะนะผมให้พวกคุณมีโอกาสได้ลงทุนวันหน้าถ้าราคาพุ่งกลับมาผมเชื่อว่าผมไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกผมหาจากพวกคุณนั่นแหละนะอย่างล่าสุด10 ปี 31อ่ะผมเคยขายพวกคุณไปนะ1,500 1,500 1,800สวยๆก็ 1,800คุณเชื่อไหมตัวที่สวยๆ 1,800อ่ะทุกวันเนี่ยขายกันเกิน 2,000 ละนะแล้วก็พวก 1,500 พวกอะไรก็ขายกันเกิน 1,800 อ่ะ นะอันนี้นะก็จะมีเหรียญอะไรนะอันนี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก อ๋อ600 600เหรียญ600พร้อมกล่อง600 600แล้วก็มี อันนี้เป็นอะไรนะ600อ๋อ600มี2เหรียญ ที่ระลึกคล้ายวันเกิดรัชกาล ที่5นี่นะครับก็มีมา โอเคครับสงสัยค่ำคืนนี้ผมคงได้ไลฟ์ขายเองซะแล้วมั้งถ้าของจะมูลค่าแบบเยอะแยะมากมายเยอะสูงขนาดนี้นะ นะคืนนี้นะใครอยากได้สแตมเดี๋ยวเรามีสแตม เอามานะแบ่งให้ครับนะให้ลูกค้าร้านปาหนันครับถูกกว่าหน้าดวงเผื่อใครจะเอาไว้ส่งของใครทำธุรกิจออนไลน์หรืออะไรเนี่ยอยากส่งของเท่ๆนะเราก็มีสแตมป์นะเราก็มีสแตมป์นะครับนะก็คือผมไม่อยากเอาไปใช้ความจริงผมเอาไปใช้ผมก็คุ้มค่ามีกำไรนะเพราะว่านะถ้าเท่าหน้าดวงอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีกำไรอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าผมเอามาขายทุกท่านโดยหัก ให้อีก 10% เพราะว่าเวลาคุณไปใช้ก็จะประหยัดค่าส่งอะไรไปได้อีกเห็นไหมนั่นแหละก็คืออยากให้ลูกค้าของเราได้ประโยชน์ในส่วนนี้ไปครับและนี่คือของทั้งหมดที่เข้ามาวันนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับนะเดี๋ยวช่วงนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีครับ